นี่นะคะก็เป็นเมนูผัดกะเพราหมูสับแบบง่ายๆนะคะ ก็ทำกินเองได้ที่บ้านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya STUDIO ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาก็จะมาทำเมนูผัดกะเพราหมูสับแบบง่ายๆค่ะ น่าทานกันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็จะมีกระเทียมนะคะ มีหมูสับนะคะ ที่กำลังจะเดี๋ยวต้องเอาไปลวกก่อนนะคะ มีใบกะเพรานะคะ แล้วก็จะมีพริกจินดาแดงค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เพื่อที่จะทำการลวกหมูก่อนค่ะ ลวกหมูสับนะคะ ก็ใส่หมูสับลงไป ลวกนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียมนี่เลยค่ะ กระเทียมกับพริกนะคะ โขลกโขลกค่ะ หมูสุกแล้วนะคะ แล้วก็นำมาเสด็จน้ำก่อนนะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็จะตามด้วยกระเทียมกับพริกนะคะ ที่เราโขลกเอาไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมกับพริกไปสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ ใส่เป็นน้ำซุปเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ ใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็จะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใครชอบแบบ กะเพราแบบน้ำๆนะคะ ก็ใส่น้ำซุปเยอะหน่อยค่ะ ค่ะก็ชอบกินน้ำกะเพราอร่อยๆค่ะ ก็เลยจะใส่น้ำซุป เยอะนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำเยอะๆก็ใส่เล็กน้อยก็ได้ค่ะ พอคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยใบกะเพราเลยค่ะ ที่ล้างทำความสะอาดเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย หมูนะคะ เราก็ผัดไม่นานนะคะ เพราะว่าเราทำการลวกไว้แล้วนะคะ สุกแล้วนั่นเองนะคะ ผัดไม่นาน นี่ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดแก๊ส ปิดไฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเมนูผัดกะเพราค่ะ นี่น่าทานเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะก็เป็นเมนูผัดกะเพราหมูสับแบบง่ายๆนะคะ ก็ทำกินเองได้ที่บ้านกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Aranya STUDIO ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ